สวัสดีค่ะ วันนี้โรงเกลือบางบอนมาเทสกระสอบ ที่ เชื่อว่าทุกคนตามหา กันอยู่นะคะ เป็นกระสอบแซกค่ะ 8 ดาว LDS นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนพี่มดจะใช้คำว่ากระสอบต้นทุนต่ำนะคะ เพราะว่าทำไมถึงต้นทุนต่ำ กระสอบแซกกระสอบนี้เนี่ยราคา 11500 บาทนะคะ จำนวนตัวประมาณ 350 ตัวค่ะ แล้วก็คุณภาพผ้าในกระสอบเนี่ยจะค่อนข้างใหม่นะคะ เกือบจะเป็น8ดาวนี่จะเป็นรหัสกระสอบที่เป็นกระสอบที่ค่อนข้างจะเกรด A นะคะ ผ้าช้ำน้อยมากนะคะ ผ้าช้ำน้อยมากนะคะ แล้วก็จำนวนตัวก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทรงทันสมัยนะคะ ทรงทันสมัยขายได้เกือบทุกตัวเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถึงได้เรียกว่าเป็นกระสอบต้นทุนต่ำนะคะ แล้วโดยโทนสีสันนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าโทนสีสันของกระสอบนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้พี่มดดูพร้อมๆกับ ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวน้องกำลังจะเปิดแล้ว ลุ้นเนาะ <laughs> ลุ้นเนาะ พี่มดก็ลุ้นค่ะ เพราะสั่งมาเยอะ ถือว่าใช้ได้ ดูซิเขาแอบเอาสีโปะมาข้างบนนะคะ เพราะว่าทำไมถึงเอาสีโปะมาข้างบน เมื่อก่อนเรานิยมผ้าสีใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเขาเอาสีไว้ข้างบน แต่ตอนนี้เราเน้นโทนที่เห็นอยู่ในกระสอบอันนั้นเห็นไหมคะ โทนดำ โทนเทา โทนขาวนะคะ โทนน้ำตาล ซึ่งเป็นโทนสีที่ จะบอกว่าอะไรล่ะ เป็นสีสุภาพที่สามารถใส่ นะคะ ในช่วงที่เราไว้ทุกเนี่ยได้นะคะ ก็กระสอบนี้พี่มดยังขายราคาเดิมค่ะ ราคา 11,500 บาทนะคะ คัดเนี่ย แต่ว่าราคาคัดพี่มดคัดแรงเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ จากที่เคยคัดตัวละ 80 เป็นตัวละ 85 นะ แพงขึ้น 5 บาท และขอจำนวนตัวเพิ่มขึ้นเป็น 120 ตัวนะคะ ก็สนใจก็ สั่งซื้อหรือว่าเข้ามานะคะ รับที่โกดังได้ ตัวเมื่อกี้เห็นไหมคะ ยังใหม่เอี่ยมล่าสุดเลย สีดำก็คือเพิ่งถอด ถุงพลาสติกที่หุ้มออกเลยนะคะ ดูสภาพที่โชว์ขึ้นมาแล้วเป็นใหม่ใหม่นะคะ แล้วก็เป็นเสื้อตัวยาวซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ออกแนวคอตตอนชีฟองแฟชั่น แล้วก็ผ้า ถ้าเป็นชุดแสกเท่าที่พี่มดเคยเห็นจะเป็นผ้าเนื้อทรายค่อนข้างเยอะนะคะ ก็สนใจโทร 0838823918 นะคะ หรือว่า LINE tul2hand TUL เลข 2 แล้วก็ HAND hand ที่แปลว่ามือนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube โรงเกลือบางบอนให้พี่มดด้วยนะคะ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ